มีนักเขียนคนหนึ่งนะ อยากจะไปเที่ยวลำปางนะเมื่อ ช่วงอาทิตย์ที่แล้ว แกก็สนใจวัดวัดหนึ่งนะ วัดไหล่หินหลวง นะ อยู่ที่อำเภอเกาะคาลำปาง ก็ก่อนไปก็หาข้อมูลก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ search ทาง Google แล้วหาข้อมูลทาง เอ ไอ นะ แกไม่ได้บอกรุ่นนะหรือไม่ได้บอก ยี่ห้อนะเพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มีเยอะมาก ทีแรก เอ ไอ ก็ให้ข้อมูลแบบพื้นๆนะ นักเขียนคนนี้บอกว่าเอาละเอียดกว่านั้นเพราะว่าข้อมูลที่ให้นี่มัน ไปเอามาจากหนังสือท่องเที่ยว นะ อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดไหล่หินหลวง เอ ไอ ก็ตอบมาว่าเนี่ย วัดไหล่หินหลวงในที่ตั้งเดิมของวัดเนี่ยมันเป็นชุมชนโบราณนะ ชื่อว่าเวียง หนองล่อง นะ นักเขียนคนนี้ก็ เอะใจแล้วก็สนใจนะเวียงหนองล่องเนี่ย มันเป็นอำเภอหนึ่งนะ ของจังหวัดลำพูน อยากจะรู้ว่าไหล่หินหลวงเนี่ยกับเวียงหนองล่องมันเกี่ยวพันกันยังไง นะ ถามไป อันนี้ เอ ไอ เนี่ย รู้ตัวแล้วว่าผิดนะ ก็บอกว่า ขอโทษนะ ไอ้เวียงหนองล่องเนี่ยมันเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดลำพูน นะแต่ว่า ไหล่หินหลวงเนี่ยมันอยู่ ในจังหวัดลำปางนะ ผมสับสนไปหน่อย แล้วก็แก้ตัวนะว่าที่สับสนเพราะว่า ไหล่หินหลวงเนี่ย ของลำปางเนี่ย มันอยู่ใกล้ชิดติดกับ เวียงหนองล่อง ของลำพูน มันก็เลยมีการ ส่งต่อ ถ่ายทอดวัฒนธรรม ให้แก่กันและกัน ตอนนี้นักเขียนคนนี้ เริ่มเอะใจหนักขึ้นนะ เพราะว่าเกาะคาเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของ ไหล่หินหลวงเนี่ย กับเวียงหนองล่องเนี่ย ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดลำพูนเนี่ย มันห่างกันมากเลย เวียงหนองล่องเนี่ยอยู่ตะวันตกอ่าอยู่ตอน อยู่อีกอีกมุมหนึ่งนะ ของลำพูน เรียกว่าตะวันออกเลยนะของลำพูนแต่ว่า ไอ้ไหล่หินหลวงเนี่ย มันอยู่ทางตะวันตก ของลำพูน มันมีหลายอำเภอขั้นกลาง แล้ว เอ ไอ บอกว่ามันอยู่ติดกันได้ไง พอจับผิดได้นี่มัน แก้ตัวใหญ่เลยนะว่าโอ้ย ผมสับสนครับนะ เอาข้อมูลมาจับแพะชนแกะ แต่ เขาสังเกตว่า เอ ไอ ไม่เคยขอโทษเลยนะ ไม่เคยขอโทษที่มั่วข้อมูล นะ สองอำเภอนี่อยู่ห่างกันมากเลยนะ แต่กลับบอกว่ามันอยู่ติดกันนะ พอรู้แก้วเข้ามันก็แก้ตัวอย่างโน้นอย่างนี้ นะ คุยกันนานเลยนะ สรุปก็คือว่า เอ ไอ เนี่ย จากประสบการณ์นักเขียนคนนี้มันชอบมั่วข้อมูลนะ มั่วข้อมูลนี้ภาษาฝรั่งเรียก hallucination ในวงการ เอ ไอ เนี่ย hallucination เนี่ยแปลว่ามั่ว จริงๆมันแปลว่าถ้าเป็นภาษาทั่วไปก็หมายความว่า ภาพหลอนนะ แต่ว่าอาการเนี่ย มันเกิดขึ้นกับ เอ ไอ บ่อยมากเลย คือมั่วข้อมูล แล้วคนไม่รู้ก็เชื่อนะ เพราะคิดว่า เอ ไอ เนี่ยมันรู้ดีกว่าเรา แต่ว่า นักเขียนคนนี้เจอมาบ่อยแล้ว บางทีบอกจะให้ไปอำเภอหนึ่งอยากจะไปอำเภอหนึ่งที่เชียงใหม่ ขอสถานที่ที่ พักสบายราคาไม่แพงใกล้ชิดธรรมชาติ มันก็ให้ข้อมูลรีสอร์ทมานะ ตรงสเปคเลย แต่พอไปถึงแล้วหาไม่เจอเพราะไม่มีจริงนะ มันเมคข้อมูลขึ้นมาเอง นะ มันทั้งเมคทั้งมั่วนะ คนถ้าไม่รู้ทันเนี่ยก็ไม่รู้หรอกอาตมาเคย ถาม เอ ไอ นะ เกี่ยวกับตัวละครในนิยาย เล่มหนึ่ง นิยายเล่มนี้อาตมาเคยอ่านมาแล้ว ก็ถามว่าให้ช่วย เล่า ย่อๆเกี่ยวกับตัวละคร ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันตอบได้หมดเลยรวดเร็วมาก แต่พออ่านดูเอ๊ะ พฤติกรรมบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างที่เอ่ยถึงเนี่ย อาตมาไม่เคยอ่านนะ ไม่เคยเจอในหนังสือเล่มนั้น ก็เลยบอกว่ามันพูดผิดแล้วมันมั่วแล้ว มันก็แก้ตัวนะบอกอ๋อ ตัวละครเนี่ยเพิ่นชื่อมันเหมือนกับในหนังสืออีกเล่มหนึ่ง มันก็เลยเอามาโยงกัน อันนี้เรียกกับจับแพ้ชนแกะ คนที่ไม่เคยอ่านนิยายนี่ก็ไม่รู้นะว่าไอ้ เอ ไอ นี่มันมั่ว แต่ว่าอาตมาเนี่ยอ่านมาแล้วแล้วก็อยากจะเช็คดูว่ามัน มันรู้จริงแค่ไหน นะ บางอย่างมันก็รู้ จริงนะแต่บางอย่างเนี่ยมันมั่ว แล้วมันก็อ้างนะว่าไปเอา ข้อมูลจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้มา ที่มันมั่วที่มันผิดเพราะว่าตัวละครชื่อเหมือนกัน นะ ถ้าใครไม่เคยอ่านนิยายเล่มนี้ก็เชื่อ แต่อาตมาเคยอ่านมาแล้วก็เลยจับผิดมันได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมั่วเรื่องไหนอีกมากนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันนะในแวดวงคนที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยว่า มันมีปรากฏการณ์เนี่ยคือมั่วข้อมูลหรือ hallucination เนี่ยมากเลย นะ โดยเฉพาะ Gemini เนี่ยนะ Gemini ซึ่งคนนิยมมากเนี่ย ในวงการนี้เขาบอกมันมั่วประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคำตอบที่ได้รับนะ แล้วก็ถ้าเป็น ChatGPT อดีหน่อยนะมั่ว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดคือ Perplexity นะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Perplexity ให้เรามาก็ไม่รู้จักนะ และที่หนักที่สุดคือ Grok นะ จี อาร์ โอ เค รุ่นสามเนี่ย มั่ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นข้อสรุปนะของผู้รู้นะในแวดวง เอ ไอ อาตมาก็รู้จักแค่สองนั่นแหละคือ Gemini กับ ChatGPT นะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่พอใช้แล้วก็ไม่ค่อยประทับใจนะเพราะว่า รู้ว่ามัน มันมั่วนะ นี่เฉพาะที่ที่รู้นะไอ้ที่ไม่รู้เนี่ยว่ามันมั่วเนี่ยมัน อาจจะเยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้นเนี่ย ก็ ฟังเอาไว้นะแม้บางที่อาตมาพูดมานี่ก็อาจจะผิดก็ได้ ฟังเอาไว้แล้วก็ไปพิจารณาดูนะว่าเวลาใช้ เอ ไอ เนี่ย ไม่ว่ารุ่นไหนเนี่ยอย่าเชื่อว่ามันเป็นจริงหมด ถามความเห็นได้นะแต่อย่าอย่าถามข้อมูล เพราะว่าข้อมูลที่ได้มา ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด มั่วหรือจริงนะ แต่คนในนี้เนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อ เชื่อง่ายนะ แปลกนะคนสมัยนี้เชื่อง่ายมากเลย ข้อมูลทางข้อมูลภาพเนื้อหาเรื่องและคอนเทนต์เนี่ยทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram นี่ เชื่อเป็นตัวเป็นตาเลยทั้งที่ ภาพหรือข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราถ้าเราเอ๊ะหน่อยนะ ก็จะรู้ว่า มันมีพิรุธนะ อย่างนักเขียนคนเนี้ย ที่ว่าเนี่ยพอแก เห็นคำตอบของ เอ ไอ นี่แกบอกต่อมเอ๊ะทำงานเลย ว่าไอ้ ไหล่หินหลวงกับเวียงหนองล่องเนี่ยมันเกี่ยวกันได้ยังไงมันอยู่คนละอำเภอและอำเภอนี่ก็ห่างกันเป็นร้อยกิโล นะคนละจังหวัดด้วย คนละจังหวัดยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าเนื้อที่เขาไม่ได้ติดกันเลย เกี่ยวพันกันได้ยังไงต่อมเอ๊ะทำงาน นะทั้งที่ไม่ได้มีความรู้มากนะ แต่ว่าพอมีอะไรที่ทำให้ผิดสังเกตเนี่ย ต่อมเอ๊ะทำงานเนี่ยยุคนี้เนี่ยต่อมเอ๊ะเนี่ยมันต้องเอามาใช้บ่อยๆนะ เพราะว่า ข้อมูลที่มัน แพร่กระจายในทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า cyberspace เนี่ยมัน ที่เราไม่ได้ถามหาแต่มันมาหาเราเองนี่ก็ ผิดพลาดเยอะ รวมทั้งข้อมูลที่เราถามหาจาก เอ ไอ ก็เชื่อมากไม่ได้ สมัยนี้เนี่ยนะ คนมีความรู้เยอะแต่ว่าเชื่อง่ายนะ ก็เลยโดนสแกมเมอร์หลอกโดยพวก พวก call center หลอกเนี่ยเสียหายไปเยอะแยะแล้ว บางทีหมดเนื้อหมดตัวเลย เพราะนั้นเนี่ย ต้องรู้จักทักท้วงมั่งนะ อย่าเพิ่งเชื่อง่ายแม้กระทั่ง เอ ไอ แต่น่าเสียน่าเป็นห่วงนะเพราะเดี๋ยวนี้ ขึ้นชื่อว่า เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์แล้วคนก็เชื่อง่ายเหลือเกิน มีปัญหาแล้วก็ถาม เอ ไอ บางทีมันพาเข้ารกเข้าพง มีปัญหาจิตใจก็ถาม เอ ไอ เอ ไอ นี่มันชวนฆ่าตัวตายนะ มีสองสามกรณีหรืออาจจะมากกว่านั้น ในเมืองนอกเนี่ย จนพ่อแม่ที่เขาฟ้องบริษัทนะ บริษัทที่ผลิต เอ ไอ ไม่ใช่รุ่นดังๆที่เรารู้จักนะแต่ว่า มันเป็นรุ่นที่ มีความผิดพลาดเยอะ เพราะว่ามันมุ่งที่จะตามใจคนถาม ถูกดีไซน์มาเพื่อให้ตามใจคนถาม คนถามอยากฆ่าตัวตายมันก็หนุนเชียร์ นะ แล้วก็พอเชื่อ พอเชื่อ เอ ไอ เข้าก็พา เข้ารกเข้าพงไปเลยจนกระทั่ง ไม่ใช่แค่หมดเนื้อหมดตัวนะแต่ว่าเสียชีวิตด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ต้องใช้หลักกาลามสุขเยอะๆหน่อย อย่าเชื่อเพียงเพราะเป็น เอ ไอ อย่าเชื่อ แต่กาลามสุขบอกว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นครูของเรา อย่าเชื่อเพียงเพราะมันมีอยู่ในตำรา เดี๋ยวนี้ต้อง ต้องเตือนใจว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะว่ามันเป็นคำตอบจาก เอ ไอ หรือว่ามันปรากฏอยู่ใน Facebook Instagram ภาพบางภาพนี่ ถ้าเราเอ๊ะหน่อยเราก็รู้ว่ามันโกหก คลิปบางคลิปเนี่ยถ้าเราเอ๊ะหน่อยเราก็รู้ว่ามันโกหก เพราะว่า จะมีใครมาถ่ายภาพนั้นในเหตุการณ์นั้นพอดีได้ยังไงถ้าไม่ใช่เป็นกล้องวงจรปิด ไอ้ที่ภาพที่เห็นบน บนรถไฟบนร้านอาหาร ที่เห็นเนี่ยแล้วก็น่าประทับใจเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ เอ ไอ สร้างขึ้นมาทั้งนั้นแหละหรือไม่ก็ไปถ่ายภาพจัดฉากเอาเอง เพราะคนถ่ายจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นะ มันบังเอิญมากเกินไปเว้นแม้แต่ว่า เป็นการตั้งใจถ่ายทำนะ ต่อมเอนี่ต้องทำงานเยอะๆหน่อยนะไม่งั้นนี่ก็ถูกหลอกง่าย เอาละเตรียมรับพร อิตังปฏิตังตุมหังคอยตะพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ สำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ตรายทั้งปวงจงบำราศไปสัพพะโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่าน ขีติคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิวาการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าว ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิตปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันทนายนาวิภูสนายะ เอวะอิมาสกายาสัจติยายาปนายาวิหิงสุภรติยาปัญญาริยานุหาหายา ปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังโนปาเทสามิ นาราจเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ